สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ นั่นนั่นนั่น
ตามสวนมาฮอดพอดี
เอา <laughs>
รถมาแดงจากพัดปี เดี๋ยวให้คลิปก่อนไปอีกคลิป
เอาสองห่อ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
เออมื้อนี้ก็จะไปลากไล่อันตั้งเวทีเดี๋ยวบัดนี้ตกมาเพราะเวทีอันมือซื่อๆ ของเขา
เขาเด้
หลาย
อุ้ยเขาเจ้าบ่หนีเด้
อันนั้นอยู่ในงานฟรี คนยังไง
หนูใส่รองเท้าไหม เป็นคำสั่ง
เช็คเช้าเสร็จก็รีบมาเลย
ลดหนัก150แล้วเหรอ
กิโลเมตรกิโลกรัม
<laughs> ไป เออนี่นี่นี่เออเออเออ
แคปพี่น้องแคป
โอ้โห สวย ก็เลยเป็นคลิปไป ให้ภาพบรรยายเอา เออ
ก็เดินทางไกลหน่อยครับไป อำเภอ เฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย
เราจะไปเฝ้าไร่นะคะ
เอาให้
เออ
ให้อ้อย
ทั้งพี่บอกโอ้ไปพูด ดีกว่าล่ะ ไปพูดดีกว่า
แสงมันบ่อันนี้มันหน่อยวะ
หางตาเราสะพานพระราม8ก็ไม่
เอาไปสิแม่
ฮะไปตัว หาทางไปอยู่ ว่าจะลัดเอา เอ้า เอ้าลูกข่อย
120 ป้ามันคือหลายเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวเลยจ้า คุณได้ปรบมือให้น้องเห็นและเกิดให้ความสุขร่ำรวยเงินทองค่ะ ขอบคุณมากมากนะคะ
อืม
ออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะ หรือว่าอีแหววในหนังไคอ้อนะคะว่าคันนี้เห็นพ่อพ่อเล่นตลกไปถามหาแต่อีแหววผู้ใดเคยเบิ่งไคอ้อแน่นอนจ้า
ปูดยุ่ง
อีแหววแซ่บไหมคะ แซ่บแต่ในหนังนะคะ ตัวจริงไม่เท่าไหร่นะคะ ฝากพี่น้องนั่งค่ะใครออกภาคสองจะได้ทำในช่วงประมาณต้นปีหน้านะคะ ฝากพี่น้องให้เด้อจ้ะจ้า ขอเสียงพี่น้องชัยภูมิดังๆเลยจ้า
เออนี่เด้
ขอบคุณค่ะอีแม่
อันนี้ก็ชัยภูมิตัวนี้ก็อะไร
มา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 ชัยภูมิ
<laughs>
ขอบคุณอีแม่ได้หลายนะคะ
จ้า
สารต่ออีกหนึ่งก่อนล่ำค่ะแนะนำจะเป็นลูกศิษย์คุณแม่บานเย็นรังแตนนะคะ
ของร้อยเนาะ
ขอหยิบยกเอาผลงานเพลงของอีแม่มาฝากค่ะ
โอ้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 อย่าชนเราสิ
นิ้วต้องตั้นอ่อนผู้บาวเวอร์ชัน EDM จ้า
เออว่ะ เออเขาขึ้นมาเร็วว่ะ
เอาใจวัยรุ่นจักหน่อยหนึ่งนะคะ
ก็อยากเบิ่งใหญ่ โยโยเฮ้อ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 
ย้อนย้อนน้ำกันค่ะ
เอาแม่หนู
โอ้ยอายเออ
ไอ้เกี้ยวลบ
สาวหมอลำคนน้อง ที่ไม่ปองแต่คนดี
เออ เอ๊ะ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 
แกงเป็นแดงเป็นแดงเป็นแดงเสนอที่บ้านของเจ้าผู้หัวแค่แดงสวนเสือหัวฉันเป็นแบบคนเดียวคนได้เห็นนั้น มีแต่ว่าสิสลัด ว่าใจ ไม่เคยเอ่ยใจของพี่ แม้น้องไม่มีน้องที่ขอจะทำให้เอ่ยสองเราตั้งคงพบกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะทีพี่เอ่ยอยู่พระเอกอยู่เก่งอยู่เลยเสยไปเลยแล้วมันก็เลย
เดี๋ยวไม่ต้องออกเสียง เอาแต่ปากก็พอ เออ
ตอนละแคนอยู่ไปไป ตอนละแคนอยู่ไปไปนั่งกันนอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไผสอน
เออ นั่นล่ะ
ว่ากันเด้อว่ากันเด้อนั่นยัง
เออเออเออ
ส่วนมองส่วนมองมันที่ส่วนมองส่วนมองของไอ้กับว่ากับว่ากับว่าเสร็จแล้วที่วางของเจ้าบ่หัวต้องตั้งสวนน้องนี่ละพ่อแม่สวนน้องนี่ละพ่อแม่เห็นแก่หน้าน้องแม่พอสิแค่
อยากหัว
ขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยนะคะ พี่สาวชัยภูมิชัยภูมิมานะคะ ไอ้บางคนอีสานแลนด์ให้จูงแขนคนขอบคุณค่ะ
ว้าย ใจเย็นฝ่ามันจะปีน เออ
นิ้ว
เออเออ
ต้องตอนละแคนอยู่ไปไปนิ้วต้องตอนละแคนอยู่ไปไปนั่งกันนอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไผสอนไอ้ไผสอน ว่า กันเด้อนั่นยังส่วนมองส่วนมองมันที่ส่วนมองส่วนมองของไอ้กับว่า
ถ้าเห็นหนามันก็อยากหัวเราไม่เอา
กับว่า กับว่าเสร็จแล้วที่วางของเจ้าบ่ห่วงต้องตั้งสองน้องนี่ละพ่อแม่สอนน้องนี่ละพ่อแม่เห็นแก่หน้าน้องแน่พอสีแค่ สักที ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะที่พี่น้องมอบให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ อยู่น้ำกันจนหอดสอดแจ้งเด้อ
พอลงแล้วสิไปเกี่ยวเขาทางไหน เอาเจบางละจัน เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้มาเส้นนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ